สวัสดีครับพ่อสมชัยครับ วันนี้หมอรวยมาตามโค้งสุดท้ายคุณพ่อได้เงินเนี่ย
สุดท้ายแหละงวดเลยงวดที่เจอ
อืมงวดสุดท้ายเนาะ
เจอกันแท้
ได้ถ้วยอิหยังมากินแหน่เปียง
แก้ว เสียง
เอาโค้งสุดท้ายคุณพ่อฝันยังไงวะสุพี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับ
นี่ประจำแซ่บเลย
ฝันว่าได้หามผีสองคน เขาห่อผ้าดำแล้วไม่สอนหามถึง นอนเสด็จขึ้น ท่านได้หาม
แซ่บบ่เข้ม
อืมแต่สอนมาอย่างเงี้ยแล้ว
สอดไม่แล้ว
แห้งว่าไหนเพิ่นนั่นอันไทยกอดอันนั้นอยู่
บัดทำฝันงวดที่สอง ฝันว่ามันยิ่ง เอาลูกน้อยมา นอนน้ำ ไปเลยว่าสิมาถ่ายคลิปไปท่านว่า เขาบ่บอกเลข ก็นอนเสด็จขึ้น ไปเลยตีสี่สิบเอ็ด
อืม
มันยิ่งกับน้ำซีเนาะลูกเด็กน้อยนั่นหนึ่ง
คือ คือว่าคลิปแรกๆเลยพอฝันว่าได้ก่อนคลิปแรกที่เขาลงกันครั้งแรก
ครั้งแรกเต้
ที่ว่าสี่ศูนย์ไหม
ที่สวนนั่นมีไอ้หนึ่งในการกินเหล้าเยอะนั่น จะกินหยังล่ะมันว่าโสกันกันบ่ ออกที่ศูนย์ให้ปาดข้อรถว่าซั่น
อืม
บ่ว่าเลขออกแล้วที่ศูนย์เด้
เออ เลขหายบอกออกสี่ศูนย์มาปาดข้อรถ
เออ
ฟังสิ
อืม
แล้วพอก็เริ่มมาฝันว่าได้หามศพ
เออ
หามแต่ว่าเป็นศพเป็นปลาดำเหรอ
บ่ ฝันมาศพฝันมึงมึงมึงขึ้นบ้านนี่
เอออ๋อ
ต่อมามันฝันที่มันยิ่งมันเอาเด็กน้อยมัน อยู่ร่ำ
นอนน้ำ
นอนน้ำ
คือพ่อใหญ่ฝันว่าได้หามศพ มีผู้ชายสองคนวะ
เออ
แล้วพอตัวศพนี่เป็นห่อผ้าดำเลยตื่นก่อนแต่ได้หามอยู่
เออ บ่
แต่ว่าในความฝันนี่เตรียมจะหามแล้ว
เออ
อืม แล้วพ่อก็มาฝันว่า มียิ่งมาขอนอนน้ำ
เออ
สิมาถ่ายคลิป
เอาพันเอาลูกมานำ
ลงมาน้ำ
ไว้เฮียนไหมล่ะ
โอ้แสดงเลขวันนี้ก็มีแต่ เกี่ยวกับซีเนาะพ่อเนาะ
ซีนี่ไปบ่รอด
ไปบ่รอดมาพ่อ
อืมซีนี่
อื
ย่างเลย ขึ้นว่าละมันสิย่างบ่
ม ครับผม เอาพ่อที่ไหนเนี่ยเอาลองเอาฟังในบัดเนี่ยมัน
ตีที่หนึ่งที่ศูนย์
ที่หนึ่งที่ศูนย์
สองตัวท่านละ
อืม
บ่หลีกไปใส่
บ่เหลือเปอร์เซ็นต์พอที่หนึ่งที่ศูนย์เนาะ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ไปสามตัวเลยพ่อ
สามตัวบ่ตีดอก
บ่มักกันวะอืม
อืมมามักมักสองตัว
พอได้มักสองตัวเด้อพี่น้องนะครับ
อืม
มาตามคงสุดท้ายของพ่อสมชัยเด้อนะครับในวันนี้ แต่ว่าให้พูดถึงออก ผีบอกคนคนบอกขึ้นเคยพอดีกับสี่หนึ่งเนาะพ่อเนาะเพราะว่าผู้แรกมาบอก
อืม
สี่ศูนย์วะ
สี่ศูนย์
อืม
บ่ถือให้ปาดคอขึ้นแล้ว
เออผู้เขาน่ะบอกนะเพราะแม่นพอบอกเนาะ
อืม มันบ่บอกสู่ฟังมันบอกสู่หมู่มันฟังเด้
เออเออเอออ๋อพอได้ยิน
นั่งฟังอยู่สิซ้ำนี่ซ้ำจานนี่แหละ ไม่ได้เขาไปนั่งน้ำเขา
อืม
เลยบ่กล้าเพราะมันคนบ่จักหน้า แต่ว่าคนแท้บ่เป็นผี
อืม
คนก็โสกัน นี่แหละตัวยั่ง บ่เขาก็ แล้วกันไป
มันฝันได้ความวางเสร็จแล้วเนาะพ่อเนาะ
เอองวดไหมต้องไปอีก
อืม
มันไม่เป็นดอกคุณ สลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าไงคุณพ่อฝันได้เก่าของสั้น
อืม
อืมนะครับ
นั่นแหละเท่านี้ละ
อืมนะ เป็นความฝันของพ่อเด้อนะครับมาเลยมาตามโค้งสุดท้าย ก็ ก็สิมีอยู่สามความฝันเนาะพ่อในวันนี้เนาะ
อืม
คุณพ่อมักตัวใดอีหลีมักตัวกมู
มักอีหลีมันสี่หนึ่งว่ะ
สี่หนึ่ง
อืมจนซื้อสลากไว้แล้ว
โอ้ซื้อสลากไว้แล้วโอ
อืม้
ไม่ได้พกมาเนาะพ่อเนาะ
บ่
สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับโอ้เลขสองตัวตรงกันนี่เนาะ
อืม สองตัวไปได้มัน
แต่ว่ามันใจซี่มาพออย่างเงี้ยเนี่ย
มันจะเที่ยวกูก็จะไปพุ่นอยู่ดิ
เด้
กูก็จะไปแก้ความฝันไป
อื มพ่ออายุเท่าไหร่
อยู่ที่เจ็ด
สี่เจ็ดอ๋อยังก็
เออเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เนาะอืมนะครับเดี๋ยวหาพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่านะครับ เลยถามอายุคุณพ่อให้นำนะครับ
อืมนั่นแหละเจ็ดสี่
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แหละ เจ็ดห้าใช่ไหม
อืมก็ขึ้นเจ็ดห้าเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมอืม
เลยมันเกิดมาแล้วเตี๋ย
เออ
อืมเอาสัตว์นะครับพี่น้อง ก็สรุปว่าในวันนี้ มีเลขตั้งแต่ต้องงวดนะครับสี่ศูนย์ที่เขาว่า เลขจะออกสี่ศูนย์มาให้บ่ถือให้ปาดคอนะครับ แล้วก็มีพอว่า ฝันว่าไม่ยิ่งมาขอนอนน้ำอุ้มลูกน้อยมาหานะพอเนาะมาขอนอนน้ำไม่อยากออกคลิปมันว่า
ขอคิด
ก็เลยพอแล้วตีสี่หนึ่งนะครับหมอเลยก็เลย
นั่นแหละ
ตัดกลับไปพร้อมคือสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ
เออ
เป็นเลขของคุณพ่อสมชัยในวันนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นมั่นใจเน้นๆเลยเด้อพี่น้องนะครับหมอเลยก็แนะนำเสนอแนวทางคุณพ่อ นะครับเพิ่นฝันจังไดเฮาก็เว้าสั้นนะครับเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็มีหามศพนำเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเป็นผ้าดำก็ได้มีศูนย์เนาะให้เป็นแบบนั้นเนาะพ่อเนาะ
ศูนย์แต่
ให้หมอรวยมักหมอรวยก็สิมักหกสี่ศูนย์แล้วเนาะ หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่งให้สามตัวเด้อพี่น้องมักก็หาเติมใส่เอานะครับแต่ว่าเอาตามพ่อสมชัยนี่แหละนะครับ คือ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่นะครับ
เนี่ยสิว่าปัด
เขาก็ได้ลงทุนมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยกูบ่ใช่ว่ะ
อ่า หลายๆลงทุนเอา
<laughs> พอลงทุนซื้อลอตเตอรี่จักใบเหรอพ่อ
ไปเดียว
ซื้อใบเดียวบ่อืม
ผมว่ามาขายให้เต็มเท่าๆไปทำขายจักใบ
เออพอเอาก้อนหมูเลย
ไปขาย อืมไปขายใบเดียว
ไอ้ตัวคนนี้เงิน
เออเอาได้เงินหมื่นแล้วพอเลยพ่อ
เงินเงินเนาะ
โอ้ยมันมันเหมือนแล้ว
ว้ายไม่ใช่ได้ใส่เก่งนะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่รัฐบาลเขาบอกให้กระตุ้นเศรษฐกิจ เท่ากับภาพใส่อันเบิดมันได้กระตุ้นกับเศรษฐกิจนะเนาะ
นี่หลายอันน่ะ
นี่ไรเด้
หาได้ไหม
นะใช่ไหมนะครับ
จะมาเงินกันดีดอกเงินล้านอีกนั่นล่ะ
มาเจ้าไปนั่งเตียงมาเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอพอเดี๋ยว
เออเอา
ไปดี
เดี๋ยวนั่นเนอะนั่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงจานครับ
นี่พยาจารย์
เต้นพ่อเต้นพ่อสิบนาทีอยู่
เตี้ย
เอา
เออ
เอาว่ากันเล่นไป
เออถ้ากันเล่นนู้นว่าบอกกันเล่นไปเพราะมันได้เวลา <laughs> นะครับ
ว่าความฝันก็แม่นก็แม่นเด้อ
อืม แม่นอยู่ครับผู้แม่นก็แม่น
ไม่บอกว่าพอรุ่งแล้วแล้ว
เอาอย่าฟ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำงานอะไรอยู่
นะ แรงเย็นมาสิ
อืมอืม
ยังกี่ไรแปดนาทีวะ
แปดนาทีครับ
โอ้โดนพอด
มีหัวตอนนี้หกนาทีหนึ่ง <laughs> อาจารย์เราพูดไงวุฒิเฒ่ากันใจร้อนนะพี่น้อง เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับเด้อนะครับว่า
คิดมักสี่อยู่แต่ว่า
อืม
สูตรมามันสี่กับสามดับเลย
อืม เพราะว่าทุกอย่างมัน
คนละสูตร
มันต้องมีเวลาเนาะ
ผู้หนึ่งฝันผู้หนึ่ง
เป็น YouTube นี่แปดนาทีขึ้นไปเด้อนะครับ
เลขหลัก
แปดนาทีที่ขึ้นไปต้องมีซอยโฆษณาใดเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งนะครับให้ดีก็เดียวไม่ต้องขับโฆษณาทางดีเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับ คุณพ่อนี่ ลงทุนไปแล้วนะครับ ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เนาะนะครับ
ลงทุนแล้ว
แล้วก็สี่หนึ่งซื้อขึ้นมันว่า มีมีกลุ่มรวมมาขอนอนน้ำหมาก็สรุป
ซื้อขึ้นข้างล่างบน
ครับ
อย่าลืม
ล่างบนอย่าลืมเด้อพี่น้องเอาก็สรุปว่าวันนี้พ่อสมชัยนะครับฝันตั้งแต่ตอนงวดว่าอย่างงี้คนโศกันนะว่า เลขจะออกสี่ศูนย์บ่ถือให้ปาดนะครับเพิ่นว่าปาดคอเลยนะครับ พอสมชัยได้ยินเด้อนะครับบ่แม่นพอเราเว้าเด้อนะครับ แล้วเราก็มาฝันนะครับว่าแม่ยิ่งอุ้มลูกน้อยมาขอนอนนำนะครับเพิ่นก็ว่าเป็นสี่หนึ่ง เพิ่นก็เลยให้มาแค่สองตัวนะครับสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งในงวดนี้หมอรวยก็กลับไปพร้อมคือสี่ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่เป็นแนวทางพอสมชัยในงวดนี้ เอานะครับก็ขอ เอฟ ซี โชคมานะคุณพ่อก็ ให้เฮงๆมาปังเด้อนะครับ คุณพ่อก็ ให้มาแล้วนะครับ เป็นเลขโค้งสุดท้ายของเพิ่นนะครับ เน้นๆได้พี่น้องนะครับ คุณพ่อฝันแบบนี้ ฝันแปลกฝันดีจนหมอรวยซื้อน้ำแล้วสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ย ซื้อน้ำเราเด้อทุกวันนะ บ่แม่นว่าซื้อได้มาซื้อน้ำพร้อมเด้อ
ซื้อขึ้นบ่ล่ะ
<laughs> ว่าแล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
นี่
<laughs> ตอนอยู่ไหนมาแต่ว่ามักน้ำ
เออ
บ้า
อยู่
อีนี่เอาเอาเลขสี่ที่เอ็ดมาให้ค้าคักซะดิ
อืมนี่ฝันเนี่ย
เออขึ้นว่า
คิดว่าเดี๋ยว
มันเอาเลขน้อยมานำแม่
อืม
แม่มันก็เป็นซี่เป็นตัวอย่างแล้วมันบ่ล่ะ
เออเออ
แต่ว่าสำคัญแต่มันสักไล่หมดไหม
อืมมีมีไร
เออนี่คือสิดื้อเพราะเฉพาะมันดื้อแล้วมันจะมา
เออ
มาขอนอนน้ำมาดิ
<laughs> สักไล่อะเนี่ยไหม มันแขนน้ำหยังมันได้กาจะ
อืม อื มแต่ขอนอนน้ำ
อืม
แล้วว่ามาขอลงคลิป
อืมเอาเอา
อืม
พ่อเอาลูกนอนแล้วมันก็
อืมให้ถือใส่บาตรเขาด้วยพอเด้อ เอฟ ซี ให้เงินใส่กะ
อืม
ใส่บาตรเขาเนี่ยแม่นเขาอาจจะมาขอโชคขอลาภ
อืมโอ้ยถือนะใครเนาะ
อืมหาเขาอยากได้โชคบุญน้ำไหมพอ
แม่น
เพราะว่าเขามาบอกได้เขาว่าอยากอยากมาออกคลิปไหม
นี่แมน
ก็แสดงว่าเขาอาจจะเอาโชคมาให้แล้วก็หาพอได้ใส่บาตรให้เขาเนาะ
แม่น
เขาอาจจะเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับแนวสิเขาบ่ฮู้บ่เห็นเท่ากับตีเป็นแนวทาง
เออแมน
เขาให้มาให้โชคก็ได้เนาะ
อืม
เอาขอบคุณพอลาเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้ก็ให้เขาเด้อแห้งบังครับในวันนี้สวัสดีครับ